สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมนะครับกับโยพันล้านchannel ก็ วันนี้ผมก็ เพิ่งเลิกงานเพื่อนเพิ่งกลับมา ถึงซอยเข้าบ้านเนาะผมก็จอดรถอยู่ในซอยเข้าบ้าน วันนี้ก็กะจะ ไม่วิ่งละรอบดึกเพราะว่า เมื่อคืนนี้ ผมน่าจะเจอดีหรือเปล่า <laughs> ก็เอา ถ้าจะพูดเป็นคร่าวๆคือเหมือนเจอผีหลอกหรือเปล่าเพื่อนๆหรือ อะไรยังไงก็ไม่รู้นะเพราะเมื่อคืนนี้ ผมปักหลักอยู่ตรงซอย <coughs> ซอยใกล้ๆบ้านผมเนาะ จนถึง 5 ทุ่มครึ่งมั้ง ไม่มีคนเรียกผมก็เลยไปปักหลักอยู่ตรง หน้าสวนสยาม ใกล้ๆที่ทำงานผมนะเพื่อนๆสักประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆกับตีหนึ่ง คือจริงๆแล้วผมก็ว่าจะไปนอนที่ทำงานนั่นแหละแล้วทีนี้ ก็ ดับรถไว้เนาะ แล้วก็เผลอหลับไปเงียบนึงก็ลืมปิด แอปของแก๊ป อยู่ๆงานเด้งขึ้นมาผมก็เลยลุกขึ้นมางัวเงียขึ้นมา ก็เลยดูพญาสุเรน ลูกค้าอยู่พญาสุเรนก็ไม่ไกลไม่ไกลนะผมก็เลยกดรับ ผมก็กดรับปั๊บผมก็ ส่งข้อความไปหาลูกค้าก่อนบอกว่าฉันกำลังไปอะไรประมาณเนี้ย ลูกค้าก็ตอบกลับมาบอกว่าให้มา ตรงซอย นี่ของพญาสุเรนผมก็ไปตาม GPS เลยพอลูกค้าบอกว่าให้มาตามที่ปักหมุดไว้ ก็เดินทางไปประมาณสัก5 นาทีเพื่อนๆเพราะถนนมันโล่งแล้วเนาะผมก็เหยียบไป ก็พอไปถึงปั๊บทำไม มันมี พญาสุเรนอยู่ซอยนึงเพื่อนที่มันจะเป็นป่า หญ้าสองข้างทางเลยเนาะเลี้ยวเข้าไป ก็เข้าไปเรื่อยๆแหละ จนแบบเอ๊ะมันจะมีข้ามสะพานข้ามคลองอันนึงเข้าไปนั่นเพื่อนเนาะ ไปถึงปั๊บอ้าว ผมก็คิดว่ามันซอยเปลี่ยวจังเลยนะลูกค้า ทำไมอยู่ในซอยลึกซอยเปลี่ยวขนาดนี้ ผมก็คิดก็ไม่เป็นไรหรอกมันน่าจะดึกแล้วมั้งประมาณนี้ ก็ขับเข้าไปเรื่อยๆนะเพื่อน จนไปถึงบ้านหลังนึง GPS บอกว่าจุดของคุณถึงแล้ว ผมก็เลยงงอ้าวมันถึงแล้วแล้วมันอยู่ตรงไหน มองหาคนไม่เจอทีนี้ผมก็เลยจอดรถมองไปข้างๆเนาะข้างๆฝั่งซ้ายที่ผมจอดรถ มันเป็นบ้าน มันเหมือนบ้านที่เขาเพิ่งเขาก่อสร้างยังไม่เสร็จเพื่อนแต่ ต้นไม้มันขึ้น ท่วมบ้านอะ แต่ทำไม GPS มันให้ผมบอกว่าจุดหมายของคุณถึงแล้ว ผมก็เลยโทรหาลูกค้า คราวนี้ไม่รับสายเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นตลกอะไรกับผมหรือเปล่าหรืออะไรยังไง แล้ว ส่งข้อความไป เขาอ่านแต่เขาไม่ตอบกลับ บางทีผมอาจจะคิดว่า เขารอผมนานเกินไปหรือเปล่าแล้วเขา ขึ้นรถคันอื่นไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ทำไม หมุดมันยังอยู่ที่นั่น อยู่ที่หน้าบ้าน บ้านร้างหลังนั้นแหละ ซอยพระยาสุเรนเพื่อนผมก็นะ ก็ คิดว่าน่าจะเจอของดีหรือเปล่า หรือ อาจจะเป็นไปได้ว่าลูกค้าอาจจะขึ้นรถคันอื่นไปก่อนหน้านั้นหรือเปล่า ประมาณนี้เพื่อนผมก็ไม่อยากจะฟันธงนะว่าเจอผี <laughs> โอเคเพื่อน งั้น ผมมีเรื่องเล่าให้ฟังแค่นี้แหละ เอาไว้คลิปต่อไป ยังไม่ ตัว โอเคครับเพื่อน งั้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ